สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับปลายเดือนมีนาคมที่ร้อนระอุ ยิ่งนับวันโลกจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ก็เช่นเคยครับ พามาชมที่ดินหนึ่งแปลง เป็นแปลงที่อยู่ในอำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร สำหรับใครที่ชอบใกล้ชิดกับธรรมชาติ น่าจะชอบที่ดินแปลงนี้ครับ ที่ดินสองแปลงติดกันโฉนดคุดแดงรวมเนื้อที่ สิบ ไร่ สอง งาน เก้าสิบ ตารางวา ติดถนนสาธารณประโยชน์ ยาวจนสุดแปลง น้ำประปาเข้าถึงส่วนไฟฟ้าบ้านที่อยู่ละแวกนี้ไปขอขยายเสาไฟเข้ามาแล้วครับ ไฟฟ้ามาปีนี้แต่ไม่รู้ว่าเดือนไหนครับ ท่อที่วางอยู่เป็นท่อส่งน้ำจะฝังใต้ดินครับ ที่ดินประมาณนี้ครับ ผมลากเส้นไว้ไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่ ดูแบบคร่าวๆพอครับว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ขอบเขตประมาณไหน ที่ดินแปลงนี้ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ เป็นป่าประมาณป่าเบญจพรรณ จะมีที่นาประมาณสองไร่ตรงกลางครับ สุดเขตด้านหลังประมาณนี้ครับ ที่ดินด้านหลังติดลำห้วย น้ำในลำห้วยมีตลอดทั้งปีครับ ป่าเขียวชอุ่ม อากาศร้อนๆแบบนี้ มาทำบ้านอยู่ท่ามกลางต้นไม้แบบนี้ กลางคืนคงเย็นสบายไม่เหมือนนอนในป่าคอนกรีตทั้งกลางวันกลางคืน ร้อนพอๆกันครับ เสาไฟที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงที่ผมทำลูกศรชี้ไว้ ห่างจากแปลงที่ดินประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ ทางเข้ามาก็ลำบากเพียงช่วงสั้นๆ เข้าซอยฝั่งตรงข้าม แถวๆที่ว่าการอำเภอ เป็นถนนคอนกรีต จากตรงนี้เป็นถนนลูกรัง มาถึงแปลงที่ดินประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตร ห่างจากแม่น้ำโขงประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร ห่างจากโลตัส ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ที่ว่าการอำเภอ ศูนย์ราชการ หรือตลาดช่วงเย็นระยะทางประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร ถนนสายหว้านใหญ่คำหลายไปสนามบินที่จะเปิดปี เจ็ดสอง ประมาณ สิบ กิโลเมตรครับ รับเป็นนายหน้าขายบ้านที่ดินมุกดาหาร และอำเภอธาตุพนม ใครมีทรัพย์ต้องการขายติดต่อเข้ามาได้นะครับ และยังมีอสังหาริมทรัพย์อีกเพียบที่ลงประกาศขาย เข้าไปชมได้ที่หน้าเพจ Facebook ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ ข้อมูลในการติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด ไลน์ ไอ ดี เอ็ม เอ ซี แซด แปด ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ผมพูดผิดพูดไม่ชัด หรือข้อมูลต่างๆที่พูดไปไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ